สวัสดีค่ะ ค่ะวันนี้นะคะฟ้าก็จะมาแนะนำทุกคนนะคะนี่เลยค่ะ เกี่ยวกับการส่งของเก็บเงินปลายทางนะคะ ด้วยบริการของ Kerry ค่ะ ซึ่งเป็นบริการที่แบบว่าทำง่ายมากนะคะ นี่เลยค่ะ มีแค่โทรศัพท์เครื่องเดียวนะคะ ก็สามารถสมัครบริการนี้ได้แล้วนะคะ แล้วที่สำคัญนะคะ ส่งวันนี้นะคะ ก่อนตัดรอบเนี่ยจะไปถึงลูกค้านะคะ วันพรุ่งนี้นะคะ เขาก็จะมีเจ้าหน้าที่นะคะ ไปเก็บเงินให้ลูกค้าถึงหน้าบ้านเลยค่ะ เรียกได้ว่าเป็นบริการที่แบบว่าสะดวกมากนะคะ สามารถเพิ่มรายรับให้กับแม่ค้าออนไลน์ได้แบบง่ายๆเลยล่ะค่ะ เดี๋ยวเขาจะมีวิธีการสมัครยังไงนะคะ เดี๋ยวฟ้าจะมาแนะนำให้ดูทีละขั้นตอนค่ะ อันดับแรกเลยนะคะ ให้เราค่ะไปที่เว็บไซต์นะคะ แล้วก็ search นะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท เคอรี่เอ็กซ์เพรส ดอท คอม นะคะ พอกดเข้าไปแล้วนะคะ ก็จะเจอหน้าเว็บไซต์ของ Kerry ค่ะ จากนั้นนะคะ เราไปเลือกที่ นี่เลยค่ะ สักครู่นะคะ ประเทศไทย เราต้องเลือกประเทศไทยก่อนนะคะ พอเสร็จปั๊บเนี่ย เขาก็จะเข้ามาใน Kerry Thailand ค่ะ จากนั้นให้ไปเลือกที่ Easy Ship นะคะ พอเราเข้ามาในหน้าของ Easy Ship แล้วนะคะ ให้เรากดคำว่าสมัครใช้งานฟรีนะคะ จากนั้นค่ะ เราก็ต้องใส่อีเมลนะคะ แล้วก็รหัสผ่านค่ะ เพื่อทำการสมัครนะคะ แต่ถ้าใครเนี่ยเคยมี เอ่อ อีเมลอยู่แล้ว ก็สามารถใช้อีเมล แล้วก็รหัสผ่านของทางเราที่เคยให้ไว้กับ Kerry ได้เลยนะคะ พอเข้าไปด้านในแล้วค่ะ ก็จะเจอบริการของ Kerry นะคะ เราก็เลือกนี่เลยค่ะ สมัครบริการเก็บเงินปลายทาง อ่า อันนี้เนี่ยจะเป็นหน้าจอของฟ้าเองนะคะ ซึ่งฟ้าเนี่ยได้ทำการ เอ่อ ส่งไปแล้วเรียบร้อยนะคะ ส่งเอกสารแล้วเรียบร้อย สำหรับท่านใดที่ยังไม่ได้ทำเนี่ย เขาจะมีนี่เลยค่ะ เห็นไหมคะ สเต็ปที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะ ตัวเหลืองๆด้านบนเนี่ย ก็คือจะเป็นการเตรียมเอกสารนะคะ ร้านส่งพัสดุตรวจสอบข้อมูล ลูกค้ายืนยันข้อมูลการสมัครนะคะ หน่วยงานตรวจสอบบัญชี ซึ่งทั้งหมดเนี้ยขั้นตอนเนี้ยค่ะ ทำเพียงแค่หนึ่งคืนเท่านั้นนะคะ สมัครวันนี้เนี่ย พรุ่งนี้ก็สามารถใช้งานได้เลยนะคะ คือว่าง่ายมากๆเลยนะคะ เอกสารที่ใช้ในการสมัครก็จะมี สำเนาบัตรประชาชน แล้วก็สำเนาหน้าสมุดบัญชีธนาคารนะคะ เป็นบัญชีแบบออมทรัพย์เท่านั้นนะคะ สำหรับวิธีการคำนวณนะคะ ทาง Kerry นะคะจะเก็บบริการจากเรานะคะ ทั้งหมด สามเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะคะ การคำนวณจะเป็นแบบนี้นะคะ สมมุตินะคะว่าเราจะส่งสินค้านะคะ สองร้อย บาทนะคะ สองร้อย บาท เราก็มาดูขนาดกล่องค่ะว่าจะเป็นขนาดไซส์ไหนนะคะ สมมุตินะคะว่าเป็นไซส์มินินะคะ เราก็ต้องดูอีกนะคะว่าเราจะส่งไปต่างจังหวัดหรือว่ากรุงเทพนะคะ พูดง่ายๆว่าเราต้องรู้ค่าส่งก่อนนะคะ สมมุตินะคะว่าเราส่งไปต่างจังหวัดนะคะ ค่าส่งไซส์มินิ สี่สิบห้า บาท ให้เราเอา สองร้อย บวก สี่สิบห้า บาทนะคะ จากนั้นบวก สามเปอร์เซ็นต์ นะคะ มันก็จะได้อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบสอง บาท สามสิบห้า สตางค์นะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็สามารถปัดเศษให้กับลูกค้าได้ ก็อยู่ที่เรานะคะว่าจะปัดเป็น สองร้อยห้าสิบห้า บาท หรือว่า สองร้อยห้าสิบ บาท ก็คือว่าอย่าลืมนะคะว่าการคำนวณ สามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยต้องคำนวณทั้งค่าสินค้านะคะ แล้วก็ค่าส่งด้วยนะคะ สองอย่างรวมกันนะคะ ไม่ใช่อย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ บางคนเนี่ยบวกเฉพาะค่าส่งอย่างเดียว ซึ่งไม่ใช่นะคะ สามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยรวมค่าสินค้าด้วยนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็รู้ค่าส่งแล้วนะคะ รู้จำนวนที่เราจะไปเก็บคุณลูกค้าแล้วเรียบร้อยนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็คือการบรรจุแพ็คหีบห่อให้เรียบร้อยนะคะ เราก็อย่าลืมนะคะที่ติดสติกเกอร์ข้างหน้า นี่ ต้องติดสติกเกอร์ข้างหน้านะคะ เป็นนี่นะคะ Cod นะคะ ข้างหน้าแบบนี้นะคะ อ่า อย่าลืมติดสติกเกอร์แบบนี้นะคะ เพื่อให้พนักงานรู้ด้วยนะคะ ติดสติกเกอร์แล้วก็เขียนยอดนะคะ ที่ลูกค้าจะต้องชำระเงินให้กับเรานะคะ อ่า เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวพนักงานก็จะนำกล่องนี้นะคะ ไปส่งให้กับคุณลูกค้าเราถึงหน้าบ้านเลยค่ะ ก็เขาก็จะเก็บเงินตามจำนวนนี้นะคะ แล้วก็โอนเงินให้เรานะคะ ก็จะใช้เวลาประมาณ ห้า วันทำการค่ะ เงินจำนวนยอดนี้นะคะ ก็จะเข้าบัญชีของเราเรียบร้อย ไม่เสียค่าธรรมเนียมในการโอนนะคะ ก็จะเสียแค่ค่าธรรมเนียม สามเปอร์เซ็นต์ นะคะ ที่เราเก็บจากลูกค้ามาเพิ่มเท่านั้นเองค่ะ เป็นยังไงบ้างคะกับขั้นตอนในการสมัครบริการเก็บเงินปลายทางโอ้โหเรียกได้ว่าทำได้ง่ายมากๆเลยล่ะค่ะก็หวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์กับพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ทุกๆท่านเลยนะคะวันนี้ฟ้าไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ